สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่สำคัญ นั่นคือการจัดอันดับ ห้า กองทัพอากาศที่ทรงพลังที่สุดในชาติอาเซียน แต่การจัดอันดับของเราในวันนี้จะไม่ใช่แค่การนับจำนวนเครื่องบินว่าใครมีเยอะกว่ากันนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ปริมาณอาจไม่ใช่คำตอบของชัยชนะเสมอไป ผมจะใช้ ห้า ปัจจัยหลักเป็นตัวตัดสิน ได้แก่ หนึ่ง คุณภาพของเครื่องบินรบ สอง ระบบสนับสนุน สาม ความพร้อมรบจริง สี่ การฝึกนักบิน และ ห้า ประสบการณ์การปฏิบัติการ ซึ่งเราจะมาเริ่มไล่เรียงจากอันดับที่ ห้า ไปจนถึงเบอร์หนึ่งของภูมิภาคนี้กันครับ เริ่มต้นที่อันดับ ห้า ครับ มาเลเซียหากเราดูที่คุณภาพของเครื่องบิน จะได้ว่าพวกเขาเป็นกองทัพอากาศที่มีเครื่องบินรบสเปคเทพที่สุดรุ่นหนึ่งในภูมิภาค คือซู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม จำนวน สิบแปด ลำ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่ใส่เทคโนโลยีจากฝรั่งเศสและรัสเซียรวมกัน นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินรบแบบ เอฟ เอ สิบแปด ดี Hornet อีกจำนวน แปด ลำ สำหรับภารกิจโจมตีทางทะเล แต่จุดอ่อนที่ทำให้มาเลเซียอยู่ในอันดับที่ ห้า ก็คือความพร้อมรบจริงครับมาเลเซียประสบปัญหาเรื่องงบประมาณการซ่อมบำรุงและอะไหล่ที่สะสมมานาน ทำให้เครื่องบินรบจำนวนมากของพวกเขาไม่สามารถขึ้นบินได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การมีเครื่องบินจากทั้งค่ายของรัสเซียและตะวันตก ทำให้ระบบสนับสนุนหรือการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกันทำได้ยากมาก อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้ มาเลเซียก็มีข่าวใหญ่ด้วยการเซ็นสัญญาจัดซื้อเครื่องบินรบแบบ เอฟ เอ ห้าสิบ Block ยี่สิบ จากประเทศเกาหลีใต้จำนวน สิบแปด ลำ มูลค่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเข้ามาทดแทนเครื่องบินฝึกและเครื่องบินขับไล่เบารุ่นเก่าอย่างฮอค และนอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังได้อนุมัติให้มาเลเซียสามารถจัดซื้อเครื่องบินรบแบบ เอฟ เอ สิบแปด Hornet จำนวน สามสิบแปด ลำจากประเทศคูเวตอีกด้วย ซึ่งสิ่งนี้แสดงถึงความพยายามในการเสริมทัพอย่างจริงจังของกองทัพอากาศมาเลเซียครับ ในแง่ของนักบินและการฝึก มาเลเซียถือว่ามีมาตรฐานสูง เพราะเขาทำการฝึกร่วมกับชาติตะวันตกอยู่บ่อยครั้ง สรุปนะครับคุณผู้ชม แม้ว่าตัวเลขเครื่องบินรบหลักของมาเลเซียณปัจจุบันนี้จะมีรวมกันเพียง ยี่สิบหก ลำ แต่การที่พวกเขาจะได้เครื่องบินรบแบบ เอฟ เอ ห้าสิบ ซึ่งมีระบบเรดาร์แบบ อี ซ่า และความสามารถในการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลได้ สิ่งนี้จะช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาความพร้อมรบของกองทัพอากาศมาเลเซียที่เคยตกต่ำในอดีตได้มากเลยทีเดียวครับ ขยับมาที่อันดับ สี่ กองทัพอากาศไทยครับ จุดเด่นที่สุดของไทยที่โดดเด่นกว่าอันดับ ห้า อย่างชัดเจนคือ ระบบสนับสนุนและการฝึกครับ ไทยเป็นประเทศแรกๆในอาเซียนที่นำระบบ Network Centric Warfare มาใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ เรามีเครื่องบินซาบ สามสี่ศูนย์ Erieye จำนวน สอง เครื่อง ซึ่งเป็นระบบ AWACS ที่คอยเป็นดวงตาบนท้องฟ้า เชื่อมต่อข้อมูลผ่านลิงก์ทีกับเครื่องบินขับไล่แบบ Gripen ซี ดี จำนวน สิบเอ็ด ลำ และ เอฟ สิบหก เอ บี เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู รวมกันราว ห้าสิบ ลำ ในแง่ของคุณภาพเครื่องบิน แม้เราจะไม่มีเครื่องบินรบขนาดหนักแบบ สอง เครื่องยนต์ แต่เครื่องบินที่เรามีล้วนได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มีความทันสมัย เทียบเท่ากับเครื่องบินรบในยุคที่ สี่จุดห้า ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า Super Tigris ที่เรียกได้ว่าโหดจัดในย่านนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ไทยถูกสหรัฐปฏิเสธการขาย เอฟ สามสิบห้า ล่าสุดกองทัพอากาศไทยได้ตัดสินใจเลือกเครื่องบินรบแบบ Gripen อี เอฟ เข้ามาเสริมทัพในฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง โดยในเฟสแรกเราได้ลงนามจัดหามาก่อนแล้วจำนวน สี่ ลำ และจะจัดหาเพิ่มเติมในภายหลังให้ครบเป้าหมายรวม คือจำนวน สิบสอง ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ฝูงเก่าที่กำลังทยอยปลดประจำการ พร้อมกันนี้ยังมีข่าวว่าไทยจะได้รับขีปนาวุธแบบเมทิเออร์ ซึ่งเป็นของแถมจากบริษัทซาบสำหรับการจัดหากริพเพน อี เอฟ ฝูงใหม่ เมทิเออร์เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลแบบ บี วี อาร์ ที่ทันสมัยที่สุดของยุโรป พัฒนาโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ด้วยเครื่องยนต์แบบแรมเจ็ต ทำให้มีความเร็วสูงสุดมากกว่า สี่ มัค และนำวิถีด้วย Active Radar จุดเด่นของมันคือมีค่า No Escape Zone อยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งหากว่าเรายิงเป้าหมายจากระยะนี้ เครื่องบินรบของข้าศึกจะมีโอกาสตกเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านนักบินและการฝึก กองทัพอากาศไทยถือว่าเป็นระดับ top class ของภูมิภาค เราเป็นเจ้าภาพฝึกระดับนานาชาติอย่างโคฟไทเกอร์ และส่งนักบินไปฝึกพิสแบ็กที่ออสเตรเลียเป็นประจำ ทำให้ความพร้อมรบและทักษะนักบินของไทยไม่เป็นรองใคร ส่วนล่าสุดเครื่องบินรบเกือบทุกแบบของกองทัพอากาศไทย ได้ออกปฏิบัติการรบจริง ในเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ในช่วงเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อากาศยานรบของฝ่ายเราสามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการทำลายเป้าหมายทางการทหารของกัมพูชาได้เป็นจำนวนมากอย่างแม่นยำ และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ฝ่ายไทยรบชนะ และได้ดินแดนกลับคืนมาเป็นอย่างมากอีกด้วย อันดับสาม ผมขอยกให้เวียดนามครับ ประเทศนี้โดดเด่นมากในเรื่องประสบการณ์การรบจริง และคุณภาพของเครื่องบินรบในเชิงปริมาณที่ทรงพลัง เวียดนามมีเครื่องบินรบตระกูลซูคอยที่น่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาค โดยเฉพาะซู สามสิบ เอ็ม เค ทู จำนวนมากถึง สามสิบห้า ลำ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจครองอากาศและโจมตีเรือรบโดยเฉพาะ การมาของเครื่องบินรบขนาดหนักและบินได้ไกลชนิดนี้ มันมาเพื่อรับมือกับความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ นอกจากนี้กองทัพอากาศเวียดนามยังมีเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบเจ็ด อีกประมาณ สิบเอ็ด ลำ ซึ่งในภาพรวมถือว่าโหดเอาเรื่อง เวียดนามเริ่มขยับออกจากอิทธิพลของรัสเซีย เนื่องจากปัญหาในสงครามในยูเครน ล่าสุดมีข่าวว่าเวียดนามได้สั่งซื้อเครื่องบินฝึกขั้นก้าวหน้าแบบ ที ซิก Texan ทู จากสหรัฐอเมริกา และกำลังพิจารณาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่จากชาติตะวันตกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยอาจจะเป็นเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือ Gripen อี เอฟ ในอนาคต สิ่งที่ทำให้เวียดนามเหนือกว่าไทยในมิตินี้คือความพร้อมรบจริง และระบบป้องกันภัยอากาศแบบบูรณาการ เวียดนามมีเครือข่ายเรดาร์ภาคพื้นดิน และระบบขีปนาวุธแบบ เอส สามร้อย ที่หนาแน่นมาก ซึ่งทำงานสอดประสานกับกองทัพอากาศได้เป็นอย่างดี แม้ว่าระบบ Network Centric Warfare ของเวียดนาม อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่ากับกองทัพอากาศไทย แต่ด้วยจำนวนเครื่องบินรบหลักที่มากกว่า และความเก่าเกมจากประวัติศาสตร์การรบที่ยาวนาน ทำให้กองทัพอากาศเวียดนาม เป็นกำแพงเหล็กที่ใครก็ยากจะผ่านครับ อันดับที่สอง คือยักษ์ใหญ่ที่กำลังตื่นอย่างอินโดนีเซียครับ ในช่วง สามถึงห้า ปีมานี้ กองทัพอากาศอินโดนีเซียได้ยกระดับคุณภาพเครื่องบินรบของตนเองแบบก้าวกระโดดจนน่าตกใจ ล่าสุดพวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟาจากฝรั่งเศสจำนวนมากถึง สี่สิบสอง ลำ และกำลังเจรจาจัดหาเครื่องบินรบครองอากาศขนาดหนักแบบ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จากสหรัฐอเมริกา นี่คือการสะสมเขี้ยวเล็บระดับไฮเอนด์ที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านเกือบทั้งหมด นอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีโครงการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า อย่าง เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย ในแง่ประสบการณ์ปฏิบัติการ อินโดนีเซียมีความเชี่ยวชาญสูงในการลาดตระเวนพื้นที่เกาะอันกว้างใหญ่ และการปราบปรามกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ในมิติของระบบสนับสนุน อินโดนีเซียกำลังลงทุนอย่างหนักในระบบเรดาร์ใหม่ๆ และโดรนรบพิฆาต ส่วนด้านนักบินและการฝึก ด้วยความที่พวกเขามีฝูงบินผสม ทั้งเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก จำนวนประมาณ สามสิบสาม ลำ และเครื่องบินรบจากค่ายรัสเซีย แบบ ซู ยี่สิบเจ็ด ซู สามสิบ รวมกันอีกจำนวน สิบหก ลำ ถือว่าเป็นกองทัพอากาศที่ไม่ธรรมดาเลย หากเรามองภาพรวมในแง่ของคุณภาพเครื่องบินรบ อินโดนีเซียกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับเครื่องบินรบในยุคที่ สี่จุดห้า ที่ทันสมัยที่สุดและมีจำนวนมากที่สุดในภูมิภาค ส่วนระบบสนับสนุนอาจจะยังตามหลังสิงคโปร์อยู่บ้าง แต่ด้วยงบประมาณอันมหาศาล พวกเขากำลังจะกลายเป็นพี่ใหญ่ของภูมิภาคอาเซียนอย่างแท้จริงในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเดาไม่ยาก นั่นคือสิงคโปร์นั่นเอง แม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็กที่สุด แต่กองทัพอากาศของพวกเขาทรงพลังที่สุดในชาติอาเซียนในทุกมิติแบบไร้ข้อกังขา หนึ่ง คุณภาพของเครื่องบินรบ สิงคโปร์มีเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบห้า เอส จี ที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก จำนวนมากถึง สี่สิบ ลำ มี เอฟ สิบหก ซี ดี จำนวนรวมกัน หกสิบ ลำ ซึ่งทุกเครื่องได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสุด และที่สำคัญ กองทัพอากาศสิงคโปร์กำลังจะเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่มีเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า บี และ เอฟ สามสิบห้า เอ ที่มีเทคโนโลยี stealth พร้อมทั้งระบบเซ็นเซอร์ฟิวชั่นที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ สอง ระบบสนับสนุน กองทัพอากาศสิงคโปร์มีเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าแบบ จี ห้าห้าศูนย์ จำนวน สี่ ลำ และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบ เอ สามสามศูนย์ เอ็ม อาร์ ที ที จำนวน หก ลำ ทำให้พวกเขาสามารถทำการรบได้ไกลกว่าเขตแดนของตนเองหลายพันกิโลเมตร สาม ความพร้อมรบจริง งบประมาณกลาโหมของสิงคโปร์สูงกว่าเพื่อนบ้านมาก ทำให้เครื่องบินรบทุกลำพร้อมรบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ นักบินและการฝึก เนื่องจากสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก นักบินของพวกเขาจึงต้องไปฝึกที่สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และออสเตรเลียตลอดทั้งปี มาตรฐานการฝึกของนักบินสิงคโปร์จึงอยู่ในระดับเดียวกันกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา สรุปสั้นๆก็คือกองทัพอากาศสิงคโปร์ พวกเขาไม่ได้มีแค่ดาบที่คมที่สุด แต่พวกเขามีดวงตาที่มองได้ไกลที่สุด และมีการฝึกที่เข้มข้นที่สุดด้วยครับ สำหรับภาพรวมของกองทัพอากาศในอาเซียนตอนนี้กำลังเปลี่ยนผ่านจากการวัดกันที่จำนวน ไปสู่การวัดกันที่เทคโนโลยีล่องหน และระบบเครือข่ายข้อมูลครับ อันดับเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากมีการสั่งซื้ออาวุธล็อตใหม่ หรือเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ แต่ปัจจัยที่ยั่งยืนที่สุดคือ การฝึกและระบบสนับสนุน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันน่านฟ้าในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military ในวันนี้ครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อันดับในใจของเพื่อนๆเป็นแบบไหน สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ